สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา อุดรูรั่วนะครับกระเบื้องลอนนะครับช่วงนี้ฝนตกนะครับ มีรูรั่วเยอะเลยครับ แล้วก็ ฝนก็จะหยดมานะครับ ตรงนี้ ของผมก็จะใช้วิธี ใช้ดินน้ำมันนะครับ ดินมันก้อนหนึ่งก็ราคาไม่แพงนะครับ มาอุดรูรั่วนะครับ ก็อันดับแรกครับก็ปั้นดินน้ำมันขนาดพอดีครับ ถ้ารูใหญ่ก็ก้อนใหญ่ รูเล็กก็ก้อนเล็กนะครับ หลังจากที่ปั้นก้อนดินน้ำมันเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาไปปิดตรงรู แล้วก็ใช้มือลูบด้านข้างนะครับ กดให้แน่นเลย ของผมก็จะ ปิดจากด้านในนะครับ เพราะว่าไม่ได้ปีนขึ้นไปบนกระเบื้องครับ มันจะลำบากใช้ได้เหมือนกันครับ ตอนนี้ได้ผลดีครับ เพราะว่าใช้แล้วก็น้ำก็ไม่หยดนะครับ ก่อนหน้านี้ที่ยังไม่ได้ใช้ดินน้ำมันก็หยดมาเต็มนะครับ โอเคครับ ถ้าใครมี กระเบื้องลอนนะครับ แล้วก็มีรูรั่วลองใช้วิธีนี้ดูครับ